สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ ก็เข้าสู่บทที่ เก้า แล้ว เรื่องของรูปเรขาคณิต ซึ่งรูปเรขาคณิตในวันนี้เราจะเรียกว่ารูปทรง มีทั้งรูปทรงสี่เหลี่ยม มุมฉาก รูปทรงกลม รูปรูปทรงกระบอก แล้วก็กรวยนะคะ แต่ละรูปหน้าตาเป็นอย่างไร มีจุดสังเกตอย่างไร ให้นักเรียนไปชมพร้อมๆกัน เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในคลิปต่อไปนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณครูอีกรอบหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณครูฝ้ายอีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับรูปเรขาคณิตหลายๆแบบเลยนะคะ ได้แก่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปสำรวจรูปเรขาคณิตด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปเรขาคณิตที่คุณครูเตรียมมาไหมคะ โอ้มากมายเลยตอนนี้นะคะครูฝ้ายนะคะจะ จัดกลุ่มนะคะรูปเรขาคณิตที่เหมือนกันไว้ด้วยกัน เด็กๆช่วยครูฝ้ายดูด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยตรวจสอบนะคะ ว่าครูฝ้ายจัดกลุ่มได้ถูกต้องหรือเปล่า เอ เริ่มจากอะไรดีนะ นี่กลมๆอย่างนี้ไว้ด้วยกัน มีอะไรอีกนะ คล้ายๆกล่องอย่างนี้ไว้ด้วยกันนะคะ เอ อันไหนอีก อันนี้ก็คล้ายๆกันนะ อยู่ด้วยกันนะคะ ต่อไป เอ รูปนี้ด้วย ต่อมานะคะ คล้ายๆโคนไอศครีมเลย หมดหรือยังนะ โอ้ที่เหลือ โอ้อยู่ด้วยกันอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ตอนนี้เราจัดได้สี่กลุ่มแล้วนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าแต่ละกลุ่มชื่ออะไรบ้างนะคะ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ แบบนี้ทรงกลม แบบนี้ทรงกระบอกนะคะ และกลุ่มสุดท้ายกรวยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปสำรวจรูปเรขาคณิตทีละแบบกันใกล้ๆดีกว่าค่ะ เรามาสำรวจทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กันดูอีกครั้งนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่ละหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วมีทั้งหมดกี่หน้านะ ช่วยครูฝ้ายนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกหน้านี่เอง ทุกๆอันก็มีหกหน้านะคะ ทีนี้เราลองมาดูดีกว่าว่า ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของเรานะคะ มันมีคุณสมบัติยังไงบ้าง ครูฝ้ายจะลองเลื่อนดูนะ โอ้ ผลักไปแล้วเลื่อนได้ด้วย เอ ไหนลองกลิ้งดูซิ โอ้ย กลิ้งไม่ได้นี่นา ทีนี้ลองทำอะไรอีกดี อ้อ ลองวางซ้อนกันดูซิว่าวางซ้อนกันได้ไหม เด็กๆดูนะคะ นี่วางซ้อนกันได้ด้วย เพราะเขามีหน้าเรียบๆอย่างนี้ไงคะ เขาก็เลยวางซ้อนกันได้ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะลองให้เด็กๆไปช่วยกันตอบคำถามนะคะ ว่าเด็กๆรู้จักทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันหรือยัง ข้อแรกนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่ารูปหมายเลขใดคะ เป็นรูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก รูปอะไรนะคะ อ๋อ รูปที่หนึ่ง มาดูเฉลยกันนะคะ ถูกต้องค่ะ งั้นไปข้อต่อไปนะคะ รูปใดนะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หนึ่งหรือสองคะ เฉลยค่ะ รูปที่ หนึ่งนั่นเอง เก่งมาก เก่งมาก ไปข้อที่สามนะคะ รูปไหนคะ รูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองคะ รูปที่สองใช่ไหมคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีหลายแบบเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เราไปสำรวจรูปต่อไปกันค่ะ ทรงกลมนั่นเอง นี่นะคะ ทรงกลมนะคะ เด็กๆพูดตามครูฝ้ายนะคะ ทรงกลม เอ แล้วทรงกลมมีลักษณะคล้ายๆอะไรเอ่ย คล้ายๆลูกบอลใช่ไหมคะ เอ ดูสิ ผิวเรียบลื่นเลย ครูฝ้ายจับไปทุกมุมก็เรียบลื่นหมดเลยนะคะ ไม่มีมุมเลยค่ะ เรามาลองกลิ้งดูไหมคะ ว่าจะกลิ้งได้ไหม ว้าว กลิ้งได้ค่ะ ทรงกลมจะกลิ้งได้ แล้วเขาไม่มีด้านเรียบๆเหมือนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เขาจะเลื่อนได้ไหม เลื่อนไปข้างหน้าได้ไหม โอ้ ไม่ได้นะคะ เขากลิ้งได้อย่างเดียว แล้วซ้อนกันได้ไหมคะ ก็ โอ้ โอ้ ซ้อนกันไม่ได้ด้วยนะคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทรงกลมมีลักษณะอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆไปช่วยครูฝ้ายตอบคำถามนะคะ เด็กๆจะรู้ไหมว่ารูปไหนนะคะ เป็นรูปของทรงกลมค่ะ ข้อแรกนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกรูปที่หนึ่งรูปที่สองคะที่เป็นทรงกลม หนึ่งหรือสองคะ อ๋อเก่งมากค่ะ รูปที่หนึ่งนั่นเอง งั้นไปข้อสองนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาละข้อที่สองรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองนะที่เป็นทรงกลม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรนะคะ รูปที่หนึ่งถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สาม ว้าว เอรูปที่หนึ่งรูปที่สองคะ เก่งมากค่ะมีคนตอบถูกด้วยนะคะ รูปที่สองนั่นเองค่ะที่เป็นทรงกลมโหเด็กๆเก่งมากเลยนะคะรูปที่สองที่เป็นทรงกลมคล้ายลูกบอลมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปสำรวจทรงกระบอกกันค่ะ ทรงกระบอกของเรานะคะ เด็กๆดูนะคะชื่อทรงกระบอกคล้ายๆกระบอกข้าวหลามเลยใช่ไหมคะ มีรูปวงกลมสองด้านด้วยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะแล้วก็ด้านข้างก็ลื่นมากๆเลยค่ะดังนั้นครูฝ้ายต้องลองกลิ้งดูแล้วว่ากลิ้งได้หรือเปล่าเอจะกลิ้งด้านไหนดีนะ อู้กลิ้งได้จริงๆด้วย แล้วด้านนี้ล่ะโอ้ ด้านนี้กลิ้งไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นเรียบๆอย่างนี้ดังนั้นเรามาเลื่อนไปข้างหน้าดีกว่าฟึบนี่เลื่อนได้ด้วย นะคะรูปอื่นๆล่ะ ทรงกระบอกอื่นๆก็กลิ้งได้เหมือนกัน ดังนั้นครูฝ้ายจะลองเอามาซ้อนดูนะคะเด็กๆว่าซ้อนยังไงดีนะ อย่างนี้ได้ไหม โอ้ ด้านนี้ซ้อนไม่ได้นะคะเรียงซ้อนกันไม่ได้วางซ้อนไม่ได้ถ้าอย่างนี้ด้านนี้ล่ะคะโอ้วางซ้อนกันได้ด้วยค่ะนี่ เด็กๆเห็นทรงกระบอกแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นต่อไปก็ต้องไปช่วยครูฝ้ายช่วยกันตอบคำถามนะคะว่ารูปในข้อใดเป็นทรงกระบอกค่ะ ข้อหนึ่งนะคะเด็กๆคิดว่ารูปที่หนึ่งรูปที่สองคะที่เป็นทรงกระบอก ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเคเก่งมากค่ะมีคนตอบถูกนะคะ รูปที่สองนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปไม่ยากเลยไปข้อต่อไปกันดีกว่า ข้อที่สองรูปใดเป็นทรงกระบอกคะหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะรูปที่สองนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งนะคะ รูปใดเป็นทรงกระบอก รูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองนะ แต่ว่าเด็กๆก็ยังตอบถูกเหมือนเดิมค่ะ รูปที่หนึ่งนั่นเอง
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของลักษณะและก็ข้อสังเกตของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ สิบสี่ บทที่ เก้า หน้าที่ สิบสี่ บทที่ เก้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดหนึ่ง เราลองมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันก่อนค่ะเรียบร้อยหรือยังคะ อ่า เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้า สิบสี่ นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดบทที่ เก้า แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดหนึ่ง นะคะ ในนี้มีรูปที่กำหนดให้คุณครูใส่เลขลำดับไว้ให้ด้วยค่ะ เพื่อง่ายต่อการทำแบบฝึกหัดนะคะ ครูใส่เลขกำกับไว้ให้มีทั้งหมด หนึ่งถึงสิบสอง ค่ะ เลข หนึ่งถึงสิบสอง อยู่ในรูปทรงต่างๆนะคะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันก่อน จากที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ มีอยู่สี่รูปทรงก็คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก แล้วก็กรวย เราลองมาหากันค่ะ ว่าในรูปทั้ง สิบสอง รูปนี้แบ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก แล้วก็กรวยอย่างละกี่รูปนะคะ เริ่มจากทรงกลมค่ะ ทรงกลมในนี้นะคะ นักเรียนคิดว่ามีกี่รูปนักเรียนคิดว่ามีกี่รูป ลองกวาดตาหาคร่าวๆดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ ในรูปทรงทั้ง สิบสอง รูปนี้นะคะ มีทรงกลมอยู่ทั้งหมด สี่ รูปค่ะ และใน สี่ รูปนี้นะคะ ก็คือ รูปที่เป็นหมายเลข หนึ่ง ค่ะ หมายเลข ห้า หมายเลข เจ็ด และก็หมายเลข สิบสอง ค่ะ ทั้งหมด สี่ รูปนะคะ ก็คือหมายเลข หนึ่ง หมายเลข ห้า หมายเลข เจ็ด และก็หมายเลข สิบสอง ค่ะ สี่ รูป ถัดมานะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนคิดว่าในรูปกำหนดให้ทั้ง สิบสอง รูปนี้มีรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่รูปคะ ลองกวาดตาดูสิคะ มีรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่รูป อ่าคุณครูจะเฉลยให้ดูนะคะ ในรูปแบบที่กำหนดให้นี้มีรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสามรูปค่ะ ในสามรูปนั้นก็แบ่งเป็นรูปที่หนึ่งก็คือหมายเลขสอง รูปถัดมาก็คือหมายเลข หก และรูปสุดท้ายก็คือหมายเลขแปดนั่นเองค่ะที่มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีทั้งหมดสามรูป ถัดมาก็คือทรงกระบอกค่ะ ทรงกระบอก นักเรียนคิดว่าในรูปแบบทั้งสิบสองรูปนี้ที่กำหนดให้มีทรงกระบอกกี่รูปคะ ลองมองหาดูนะคะคุณครูให้เวลาค่ะ ทรงกระบอกมีทั้งหมดกี่รูป ทรงกระบอกมีทั้งหมดกี่รูป เฉลยนะคะ ในรูปแบบนี้มีทรงกระบอกทั้งหมดสามรูปค่ะ ในสามรูปนี้ก็คือ มีรูปที่เป็นหมายเลข สี่ หมายเลข เก้า และสุดท้ายก็คือหมายเลข สิบเอ็ดนั่นเองค่ะสามรูปนะคะสำหรับทรงกระบอก สุดท้ายแล้วค่ะ กรวยกรวยที่มีปลายแหลมๆมันนะคะ คิดว่ามีทรงกรวยมีกรวยนะคะซ่อนอยู่ใน รูปนี้ทั้งหมด ที่กำหนดให้เนี้ยสิบสองรูปเนี้ยมีทรงกรวยซ่อนอยู่ กี่รูปคะ มีกี่กรวยเอ่ย เฉลยนะคะ มีกรวยอยู่ทั้งหมดสองรูปค่ะในรูปแบบที่กำหนดให้สิบสองชิ้นนี้นะคะก็คือหมายเลขสาม และก็หมายเลข สิบนั่นเองค่ะเด็กๆถูกหมดไหมคะ สำหรับรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมทรงกระบอกแล้วก็กรวยนะคะ นักเรียนแยกแยะออกแล้วใช่ไหมคะมีจุดสังเกตง่ายมากเลยเนาะตามที่คุณครูฝ้ายในคลิปการเรียนที่ผ่านมานั้นสอนเอาไว้ หลังจากนี้นะคะนอกจากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมทรงกระบอกและก็กรวยแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรูปเรขาคณิตซึ่งรูปเรขาคณิตเนี่ย คุณครูอยากให้นักเรียนลองเชื่อมโยง รูปทรงต่างๆเหล่านี้กับสิ่งของที่อยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวันกันค่ะว่าเราสามารถเชื่อมโยงแล้วก็ดูว่าสิ่งของรอบตัวเราเนี่ยมีลักษณะ ของรูปทรงเรขาคณิตซ่อนอยู่เนี่ยอย่างไรบ้างนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะถัดมาในหน้าที่สิบหกค่ะ ในหน้าที่สิบหก แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดสอง นะคะ เราลองมาทำดูก็คือเรื่องของสิ่งรอบตัวเรากับรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก แล้วก็กรวยค่ะ ให้นักเรียนเชื่อมโยงความสัมพันธ์ลักษณะของสิ่งของรอบตัวเรานะคะ กับ รูปทรงเรขาคณิตที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก แล้วก็กรวยกันค่ะ เรามาเริ่มที่แบบฝึกหัดถัดไปกันเลยนะคะ ในฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะมีรูปทรงที่กำหนดมาให้ก็คือรูปทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก แล้วก็กรวยค่ะ ส่วนด้านขวามือก็เป็นสิ่งของในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เดี๋ยวเราจะมาหาความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกับรูปทรงทั้งสี่ ที่เราได้เรียนไปทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหาความสัมพันธ์กันค่ะ เริ่มจากรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สิ่งของที่ให้นักเรียนหาความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงของรูปทรงนะคะ อยู่ทางด้านขวามือ ก็คือรูปแรกเป็นกระเป๋าเดินทางค่ะ รูปที่สองเป็นโซฟาทรงกลมนะคะ ส่วนรูปสุดท้ายอันนี้เป็นลำโพงบลูทูธค่ะ นักเรียนว่าสิ่งของสามชิ้นนี้ มีสิ่งไหนชิ้นไหน ที่มีลักษณะเชื่อมโยงกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคะ นักเรียนคิดว่าสิ่งของชิ้นไหนที่มีลักษณะเชื่อมโยงกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กระเป๋าเดินทาง โซฟา หรือว่าลำโพงบลูทูธคะ ลองดูซิว่านักเรียนใจตรงกับคุณครูไหม คุณครูคิดว่าเป็น กระเป๋าเดินทางค่ะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ เพราะว่ากระเป๋าเดินทางนั้นมีลักษณะ เห็นไหมคะ มีด้านสี่ด้าน มุมสี่มุม ก็คือใกล้เคียงกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง รูปทรงถัดมานะคะ ก็คือ รูปทรงกลมค่ะ กำหนดให้เป็นรูปทรงกลม มาดูสิ่งของที่ จะเชื่อมโยงลักษณะรูปทรงกับทรงกลมได้นะคะ ทางด้านขวามือที่กำหนดมาให้สามชิ้นสามสิ่ง ก็คือมี ผลส้ม ชาม แล้วก็ นาฬิกาแขวนผนัง นักเรียนคิดว่าสิ่งของสามชิ้นนี้นะคะ มีสิ่งไหนที่เชื่อมโยง มีลักษณะใกล้เคียงกับทรงกลมของเราบ้างคะ นักเรียนคิดว่าสิ่งไหนเอ่ย นักเรียนจะตอบ ใจตรงกับครูไหม เฉลยนะคะ ลักษณะของสิ่งของที่มีรูปทรงเป็นทรงกลม ก็คือ ผลส้มนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ อ่าเราเลื่อนมาที่ข้อถัดมาเลยนะคะก็คือเรื่องของทรงกระบอกค่ะทรงกระบอก ทรงกระบอกนะคะนักเรียนคิดว่าสิ่งของ ที่นักเรียนสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ที่เขากำหนดมาให้ทางด้านฝั่งขวามือนี้นะคะมีสิ่งไหนที่เชื่อมโยงกับทรงกระบอกได้มีลักษณะเหมือนทรงกระบอกนั่นเองนะคะมีสิ่งของชิ้นไหนเริ่มจากกรวยจราจรเคยเห็นใช่ไหมคะสีส้มๆวางอยู่ตามผิวจราจรทั่วๆไป ถ้านักเรียนนั่งรถ ไปมานะคะบนท้องถนนก็สามารถพบเห็นกรวยจราจรสีส้มๆแบบนี้ได้ไว้กำหนดเส้นทางเดินรถน่ะนะคะ สิ่งของชิ้นถัดมาเป็นกระบอกน้ำค่ะกระบอกน้ำ แล้วก็สุดท้าย เป็นถาด พลาสติกนะคะถาดพลาสติก สิ่งของที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกก็คือ กระติกน้ำนั่นเองนะคะกระติกน้ำ ถัดมารูปสุดท้ายค่ะรูปกรวยกรวยนะคะที่มีลักษณะก้นแหลมๆแบบนี้ เขาก็กำหนดสิ่งของสามอย่าง มาให้นักเรียนทางด้านฝั่งขวามือค่ะ ให้เชื่อมโยงความสัมพันธ์กับรูปทรงนะคะเริ่มตั้งแต่รูปแรกเป็นกลองสองหน้าค่ะกลองสองหน้า ลักษณะเหมือนกรวยไหมนะ ถัดมาก็คือหมวกค่ะหมวกหมวกมีปีกนะคะหมวก แล้วก็สุดท้าย กรวยกรองน้ำค่ะกรวยกรองน้ำนักเรียนคิดว่า สิ่งของสามชิ้นนี้สิ่งไหนที่มีลักษณะใกล้เคียง กับกรวยมากที่สุดคะ สิ่งไหนเอ่ย คำตอบก็คือ กรวยกรองน้ำนั่นเองค่ะที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ กรวยมากที่สุดนะคะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดที่คุณครูกับนักเรียน เราลองมาทำร่วมกันดูนะคะต่อไปนี้จะเป็น งานที่คุณครูฝากจะฝากให้นักเรียนทำแล้ว นั่นก็คือแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะจากหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะ ในหน้าที่สิบเจ็ดเปิดถัดไปเลยค่ะหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ แบบฝึกหัดก็คือให้นักเรียนเขียนวงกลม ล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างจากพวก ล้อมรอบวงกลม สิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างจากพวกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เขามีกำหนดมาให้ก็คือมีกล่องกระดาษ กล่องสี แก้วน้ำ แล้วก็กล่องดินสอ ในของสี่ชิ้นเนี่ยค่ะ นักเรียนคิดว่าของชิ้นไหนที่มีรูปทรงแตกต่างจากเพื่อน ก็ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ ในหน้า สิบเจ็ด นี้มีแบบฝึกหัดทั้งหมด สี่ ข้อ ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกทำดู ง่ายๆ แค่วงกลมเองค่ะ สังเกตแล้วก็วงกลมลงไปนะคะ แล้วก็เปิดถัดมาค่ะ จากหน้า สิบเจ็ด ก็ให้ไปหน้า สิบแปด ค่ะ หน้า สิบแปด แบบฝึกหัดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือมีรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ มีรูปภาพที่กำหนดให้ ให้นักเรียนนะคะ หาสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก คล้ายทรงกระบอก คล้ายทรงกลม แล้วก็คล้ายกรวยค่ะ ให้ดูจากรูปภาพนี้นะคะ แล้วก็นับค่ะ ใส่จำนวนลงมาในแต่ละข้อนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เยอะเกินไปด้วย มีแค่สองหน้าเอง ก็คือหน้าที่ สิบเจ็ด แล้วก็หน้าที่ สิบแปด สองหน้านะคะ ให้นักเรียนลองฝึกทำเป็นการบ้านดู ทำเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูป ส่งในช่องทางไลน์นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจให้คะแนนเองค่ะ สำหรับคลิปการสอนเรื่องรูปเรขาคณิตนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ